จังไหนจะเฮ็ดเบิ่งนี่โยมมึงเฒ่าไปผัวลองไอ้ผัวกูสอบมึงเลยลำไยเฮ็ดเป็นมาเฒ่า
นี่ อ่ะอ่ะเบิ้งอ่ะเบิ้ง
โอ้ย
สอบเบิ่งสอบเบิ่งเฮ็ดเป็นมาเฒ่าเฮ็ดเป็นมา
ทำมา เออ
แนวไหนล่ะบาดนี้
ยอมเบิ้
เออ
งสิว่ากลัวดีอีกละนั่นเอ้
เออเอาแบบนี้นะเฒ่าเอาแบบนี้นะมื้อ
ย
โอ้ย
แรงเอาแบบนี้นะเฒ่าเด้อ
โอ้ย
เออเขาท่าเขาทา
เออ
โอ้
ลำไย
จะพ่อเด้อมันยังโยมเปล่าเจ้าว่าแม่นไผเถอะ
อิหยัง
ฮะ
อิหยัง
เจ้าว่าแม่นไผ
มันแม่นอีลำไยเบิ่นน่ะมันเฮ็ดอีหยังเงือบงับเงือบงับเงือบงับอยู่น่ะ
ขี่รถบ่าอีหยังแนวนั้น
เอ้าเฮ็ดบ่าอีหยังอีพี่บ่าตัวนั้น
อีหยังละบาดนี้
มึงเฮ็ดหยังน่ะลำไย
โอ้ยกูซ่อมเบิ้งว่ามันโศกดีบ่
ชอบอีหยัง
ซ่อมเบิ้งโศกนี่มันดีบ่นี่นี่นี่มันโยกดีบ่นี่เมียทดสอบแม่นี่มึงเบิ้งติล่ะ
มันแมนอยู่บ่
แม่นตัว
เราความจริงเบิ่งเอา เอาเอาความจริงเบิ่งที่ทำทาว่าซ่อมโซกซ่อมเซิก
เอา เอามันมันมันคือซ่อมโศกหม่องใดเอียนี่
มันก็บ่คือนี่ล่ะมันมีเลสใน
คิดว่าคันแม่นผัวกู้โยมจังซี่ก็สิดีกูว่าวะกูจะมาหัวอีหยังกูซ่อมเบิ่งนี่นี่นี่
โอ ผัวมึงมาย่อไข่แนวนี่พ่อเฮ็ดเลยบ่เด่นนี่
เอากูลองเบิ่งเบิ่งที่ละมึงเบิ่งมันเป็นเป็ดจังอันมวนบ่มึงว่านี่พุทธะ
โอ้
มึงซ้อมโยก
ย
เออกูซ่อมอยู่
มันมาโยกให้มึงมาขืนโยกเองมึงก็ได้ตัว
ก็นี่ละกูจังมาซ่อมเบิ่งกูว่ามันคือจังสีดีๆว่ะ
โอ้เขาทาเท่าละเท้า
นั่น
นี่นี่บ่
โยกให้คอยในแนวนี่
หัวบ่เฮ็ดให้
แล้วลาจะโยกให้คอยในแนวนี่ก็จิมวน
นั่นเห็นว่าโอ้ยโยมยามโยมยามดีก็หยังนี่มึงไป
โอ้
เออ
โอ้ย
สิโหจังไหนจะเฮ็ดเบิ่งนี่โยมมึงเท้าไปผัวลองไอ้ผัวกูสอบมึงเลยลำไยเฮ็ดเป็นมาเท้า
นี่ อ่ะอ่ะเบิ้งอ่ะเบิ้ง
โอ้ย
สอบเบิ่งสอบเบิ่งเฮ็ดเป็นมาเท้าเฮ็ดเป็นมา
ทำมา เออ
แนวไหนล่ะบาดนี้
ยอมเบิ้
เออ
งสิว่ากลัวดีอีกละนั่นเอ้
เออเอาแบบนี้นะเท้าเอาแบบนี้นะมื้อ
ย
โอ้ย
แรงเอาแบบนี้นะเท้าเด้อ
โอ้ย
เออเขาท่าเขาทา
เออ
โอ้
ลำไย
จะพ่อเด้อมันยังโยมเปล่าจะพ่อเด้อโยมมาจะใกล้
ว้ายมันก็ของดีเว้ยเห็นบอกว่าสิยาม
โอ้ย หมอเขาบอกให้เมียเขาเฮ็ดดอกยานเมียเขายาม
นั่นบักแฮมึงของดีก็บ่บอกเมียเอ็ดแน่นอนี่ของมวลของแซ่บนี่ ไปเฮาโยมต่อเฮ้ยแผลใดอีก